ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าร้านค้าพเนจรหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกิจกรรมสำรวจดินแดนจักรกลนะครับ ซึ่ง สอง กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่า cooperation กันหรือว่าสัมพันธ์กันนั่นเองนะครับ สัมพันธ์กันยังไงไปดูนะครับ โดยระยะเวลาของร้านค้าพเนจรนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ สิบหก นะครับ ก็ราวๆหกวันนะครับสำหรับกิจกรรมสำรวจดินแดนจักรกลนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบนะครับถึงวันที่ สามสิบเอ็ดนะครับก็ราวๆยี่สิบเอ็ด วันนะครับ แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับโดยรูปแบบของกิจกรรมนี้จะเป็นรูปแบบของการสุ่มนะสำหรับรูป สำหรับร้านค้าพเนจรนี้นะครับจะเป็นการสุ่มนะครับสุ่มหนึ่งครั้งใช้ สิบเก้า คูปองนะครับแล้วสมมติคุณเหมาตู้เนี่ยจะเสียทั้งหมด สองพันสามสิบสี่ คูปองนะครับถ้าผมบวกเลขไม่ผิดนะ ผมก็นั่งบวกเลขเมื่อกี้นี้นะครับโดยถามว่าพี่ครับ skin ไหนน่าสนใจบ้างครับพี่นะครับส่วนตัวนะครับมองเป็น skin ของทาร่าแล้วหนึ่งนะครับไวเลตสอง คิวเลนสามคิกแนกสี่ไฮเตห้าแล้วก็ มาลอดอีกหกนะครับโดยในการสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยคุณมีโอกาสได้รับของรางวัลนะครับช่องไหนก็ได้เลย สมมุติใครดวงดีเนี่ยอาจจะได้ skin มาลอดหรือว่า skin ของไวโอเลตเลยก็ได้นะส่วนตัวผมคิดว่าคุณควรจะมีงบให้ตัวเองนะครับอย่างประมาณ <coughs> ประมาณสัก หนึ่งร้อย คูปองก็ได้นะครับหนึ่งร้อย คูปองเนี่ยก็ได้สุ่มไปโอ้โห สุ่มไปสามครั้งนะครับคุณเชื่อเหรอว่าคุณจะไม่ได้ skin ที่คุณยังไม่มีนะครับสมมติคุณได้สมมติคุณสุ่มไปแล้วสิบเก้าคูปองใช่ไหมคุณจะได้หนึ่ง skin ที่คุณสมมติคุณได้ skin ที่มีแล้ว คุณจะได้เป็นกล่องอันนี้นะครับโดยกล่องนี้มันจะมีชิ้นส่วน แทนพลังแกนพลังนะทั้งหมดห้าชิ้นนะครับชิ้นส่วนแกนพลังนะครับสามารถเอาไปแลกของรางวัลพวกนี้ได้นะครับได้แก่พวก skin ตามนี้เลยนะ แล้วก็มีพวกกรอบโปรไฟล์อะไรนี้ด้วยนะครับแต่เดี๋ยวนะครับไอ้พวกอย่างเงี้ยมันมันมีกิจกรรมใหม่ๆมาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนมันจะมีกิจกรรมที่สุ่มเพื่อหาพวกแกนพลังเนี่ยมาแลกอยู่แล้วนะครับฉะนั้นทุกคนก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับมันจะมาเรื่อยๆจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเลยสำหรับกิจกรรมสะสมแกนพลังนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการไม่รอช้าเรามาสุ่มกันเลยนะผมก็ทำการเติมไป สิบเก้า ยี่สิบ บาทนะครับเพื่อสุ่มครั้งนี้ ทุกคนว่าผมผมมี skin นี้ยัง ถ้ามาได้อันล่างคิวเลนนี่ผมจะดีใจมากเพราะผมไม่มี skin คิวเลนไว้ทุกคน แต่มันได้อันบน skin เทนอ้าวแล้วไปไหนแล้วล่ะ ผมไม่มี skin เทน skin นี้เหรอถามจริง เนี่ยมีแล้ว โอ้โหไม่มีอะไรมีแล้วหรือว่ามันในนี่วะ หรือว่ามันอยู่ในกล่องวะน่าจะไม่อยู่ในกล่องหมดแล้วครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะสุ่มหนึ่งครั้งคุณมีโอกาสได้ skin สมมติใครที่ได้ skin ที่คุณยังไม่มีนะครับก็เรียกได้ว่าถือว่าโชคดีมากๆเลยนะเพราะว่าสุ่มหนึ่งครั้งแค่สิบเก้าคูปองเองนะครับได้ skin ไหนก็ถือว่าคุ้มสุดๆแล้วเพราะว่า skin ส่วนใหญ่เนี่ยเป็น skin ที่คุ้มมากๆเลยนะครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับสรุปสั้นๆอีกครั้งนะครับโดยกิจกรรมนี้เรียกว่าร้านค้าพเนจรหุ่นยนต์นะครับสุ่มหนึ่งครั้งสิบเก้าคูปองสมมติคุณเหมาตู้จะเสียอยู่ที่ สองพันสามสิบสี่ คูปองนะครับก็เรียกได้ว่าได้เหมากระดานเลยนะถ้าถามว่าคุ้มไหมครับพี่ส่วนตัวคิดว่า ถ้าเหมาตู้ สองพัน นะนะ ไม่ ไม่ไม่ค่อยนะจริงๆมันก็แล้วแต่คนบางคนก็แบบว่าพี่ครับแบบมีแต่ skin ที่ผมอยากได้ทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่เนี่ย skin ที่ในเนี้ยเป็น skin ที่ผมไม่มีทั้งนั้นเลยนะครับฉะนั้น สองพันสามสิบสี่ คูปองเป็นราคาที่คุ้มค่านะสำหรับคนที่ไม่มี skin ในนี้เลยนะสำหรับตัวผมนะครับตัวผมก็มี skin ที่อยากได้จริงๆไม่กี่ skin นะครับ Violet Q Len แล้วก็มาหลอแล้วก็ไฮเตะนะครับสี่ skin เองนะครับถือว่า ก็เลยอ่าไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะครับอืมแต่สำหรับใครที่ไม่มี skin ในนี้เลยผมคิดว่าคุ้มนะครับเพราะว่า skin สองพัน คูปองเนี่ยมันก็ได้ skin ได้ตั้งหลาย skin เนาะแต่ว่าถ้าถามว่า สองพัน คูปองเนี่ยเราก็ไปเอา skin ที่มัน rare skin หนึ่งเลยดีไหมนะครับอย่างเช่น skin ของเทวนัทหรือว่า skin เพิ่มอีกพันหนึ่งนะครับได้เป็นพวก Dimension Breaker ถูกๆหน่อยนะครับหรือว่า skin แบบ พวกอ่า collab อะไรเงี้ยที่มันขายราคา สามพัน คูปองอะไรประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่คนนะบางคนเขาอยากได้ skin ล็อตนี้ก็สามารถซื้อไปได้เลย สองพันสามสิบสี่ คูปองนะครับแล้วแต่คนแล้วแต่คนนะครับประมาณนี้เลยแต่สำหรับใครที่สุ่มแล้วนะครับได้ skin ไหนก็สามารถมาอวดกันได้นะว่าพี่ครับผมได้ skin นี้พี่ครับผมได้ skin นี้นะแต่ส่วนตัวผมว่าผมเกลือนะ ได้ <laughs> skin ที่มีเอฟเฟกต์ skin โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปแล้วจบกันบ้างไปดูกันเลย let's go ตอนนี้ก็อุ้ยทำไมเวลาเราเปิด YouTube มันชอบเด้งไปหน้า short ป่ะทุกคน ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องเด้งไปหน้า short ตลอดเลยนะครับ มานะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอ่าสวัสดีคุณอาโทเรียด้วยนะครับให้เก้าเต็มสิบนะครับขอแค่หล่อก็พอแล้วปะอื้อหือเรียกได้ว่า ให้คะแนน skin ด้วยความหล่อนะจะถามว่าหล่อไหมโอ้โหหล่อเลยขาวตี๋นะสำหรับ skin ใหม่ของแบทแมนไม่ใช่นะครับสำหรับเคนนั่นเองนะครับสวัสดีคุณ ยู อาร์ ก็เซเว่นด้วยนะครับโมเดลดูหล่อไปหน่อยครับเหมือนเพนผสมกับเอเลนดอร์ให้แปดเต็มสิบนี่ส่วนใหญ่จะมีแต่คนแบบว่าติดใจความหล่อของเขานะครับ <laughs> หน้าตาแบบหล่อๆเลยหล่อๆต้องทำเสียงหล่อด้วยนะครับสวัสดีคุณอาซูเรียด้วยนะครับให้แปดเต็มสิบนะครับส่วนตัวผมก็ชอบเล่นแบทอยู่เหมือนกันครับปรับมาใหม่นี่จำเลยนะครับใช่อูแบทแมนเป็นตัวที่ เอาจริงใครเล่นใครเล่นโหดๆนี่โคตรยากมันจิตวิทยาใส่บางที มุมแคบๆอ่ะที่บางทีเราไม่ไม่ไม่ทันได้กระพริบเลยว่ามันพุ่งปึ๊บปึ๊บตายเลยนะครับแล้วยิ่งเอา เอาอะไรวะ flicker มาด้วยเอามาออกด้วยโอ้โหแม่งสุดยอดสวัสดีคุณเจนิสด้วยนะครับดูบ่อยแต่เพิ่งมาเม้นช่วงหลังๆนะครับที่เริ่มมีสตรีมเมอร์ป่วนเรื่องคลิปหาย ไปจาก feed นะครับประทับใจมากนะครับจำรูปดิสได้ด้วยขนาดเพิ่งเม้นไม่นานเดียวไม่นานเองนะครับก็โอ้โหธรรมดาอยู่เลยครับรู้เขาเรียกว่ามีความรู้สึกว่าดูมานานนะครับตอนนี้คุณเจนิสก็มีชื่อในการสุ่มบรพานะเพิ่งมาเติมผมเก้าสิบ บาทนะครับก็เรียกได้ว่ามาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้บรพาซีซั่นนี้ไปนะครับสวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยนะครับ อ่าโมเดลให้เจ็ดเต็มสิบครับสอง หนึ่งนะฮะอุ้ยมีแต่คนให้ คะแนนสูงอยู่นะสำหรับกิจกรรมนี้สวัสดีคุณโจเซฟโจสตาร์นะครับพี่เล่นแบทแมนไหมครับ ส่วนตัวนะครับก็เล่นนะครับชอบมากนะครับจริงๆก็ไม่ถือว่าชอบขนาดนั้นแต่ว่าได้อยู่นะเอาไปเล่น support เวลาแบบว่าเลือกตัวไม่ทันเงี้ย <laughs> เอาแบทแมนมา support แต่ผมเล่นแบทแมน support เป็นทำหน้าที่เป็น support เลยนะก็คือช่วงแรกอะสมมติแบบ เดินเดินอะไรเงี้ยผมจะพาเดินเช็คพุ่มเลยกด ulti สมมติไม่ ulti ผมจะเดิน ulti ไปเช็คพุ่มเลยว่าพุ่มนี้มีคนไหมพุ่มนี้มีคนไหมนะครับพอเช็คพุ่มเสร็จแล้วผมค่อยไปหาล้วงคนอะไรอย่างเงี้ยพวกล้วง carry ฝ่ายตรงข้ามแต่ส่วนใหญ่จะเป็นการพีชีพมากกว่านะผมเข้าไปซัด carry เขาตายแล้วผมก็ตายตาม เพราะว่าแม่งยืนกันเต็มเลยนะครับเน้นแบบนัวๆไป นะครับสวัสดีคุณเซอาริโอด้วยนะครับให้แปดเต็มสิบนะครับอุ้ยให้คะแนนเยอะอยู่นะสวัสดีคุณณัฐวุฒิด้วยนะครับสวัสดีคุณโพลีด้วยนะครับ patch หน้า carry ร้องไห้ ใช่ครับเพราะแบทแมนจะพังอาจแล้วนะครับหลังจากนี้ก็โดนแบนรัวๆทุกตานะครับโอ้เรียกว่าสวัสดีคุณดีดอสด้วยนะครับก็โอ้ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะเพราะว่ามัน โหถ้ามันปรับปกติแล้วเนี่ยเวลาฮีโร่มาใหม่หรือว่ามีการปรับมาใหม่เนี่ยจะมีการเห่อแบน <laughs> มีการแบนกันอยู่แล้วนะครับสวัสดีคุณ อิชิมุกโซด้วยนะครับมันคือโมเดลใหม่ครับพี่นะครับพี่ต้องเขียนปกคลิปว่ารีวิวโมเดลใหม่แบทแมนนะพี่ได้เลยครับได้เลยนะครับจริงๆผมก็รู้อยู่แล้วแต่ว่า นัวนัวนัวไป ให้เท่าให้เท่าไหร่ก็ได้ขอจิ้นสินก็พอ ขอจิ้นสินสวัสดีคุณทันธัญดานะครับให้เท่าไหร่ก็ได้ขอจิ้นสินก็พอ จิ้นสินอ๋อให้คะแนนเหรอ สวัสดีคุณอาร์มด้วยนะครับมาสิดาคาตาไมสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เรียกว่าตามผมทุกคลิปเลยนะครับขอบคุณมากทุกคนจริงๆนะครับตอนยอดวิวยอดวิวคลิปนี้ก็ทะลุไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย วิวก็ไม่รู้ว่าดูอะไรกัน มาดูเคนเหรอนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอเคนะสำหรับใครที่อยากเติมเกมนะก็สามารถทักมาที่เพจแตงโกที่ช็อปได้เลยตอนนี้มีทั้งหมดเจ็ดสิบสี่คนถูก ยี่สิบเจ็ดคนถูกใจแล้วก็เจ็ดสิบสี่คนติดตามแล้วนะครับตอนนี้ก็ ใครอยากตอนนี้มี สิบเก้า รีวิวนะครับ ใครอยากเติมเกมก็สามารถทักมาที่ผมได้นะสำหรับใครที่ยังไม่มีชื่อในการสุ่ม Battle Pass ซีซั่นที่สิบเอ็ดนะครับ ก็สามารถทักมาหาเติมเกมของผมได้ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นจะมีชื่อในการสุ่ม Battle Pass ซีซั่นที่ สี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ใครดูคลิปจบนะครับ พิมพ์มาด้วยว่า สองเจ็ด แล้วก็ให้คะแนนวงแหวนไม่ใช่ร้านค้าพเนจรนี้นะครับเท่าไหร่ร้านค้าพเนจรหุ่นยนต์นะครับเท่าไหร่เต็มสิบก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเหมาตู้อยู่ที่ สองพันสี่สิบสาม สามสิบสี่ คูปองนะครับส่วนตัวผมให้อยู่ที่ <coughs> เจ็ดเต็มสิบนะครับเรียกได้ว่าไม่ค่อยแย่สำหรับร้านค้าพเนจรนี้นะครับเพราะว่าก็มี skin ที่ rare ๆเยอะอยู่นะครับสมมติใครหมุนไปแล้วสิบเก้าคูปองได้ skin ของไฮเตะเนี่ย ฮาเลยนะ <laughs> ฮาแตกเลยนะเพราะว่าอัตราการออกของ skin ถาวรมันอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วโอกาสออกของทุก skin เนี่ยผมเดาว่าน่าจะเท่าๆกันนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับฉะนั้นใครสุ่มได้ skin ไหนมาอวดกันได้นะครับใครดูจบพิมพ์ด้วยสองเจ็ดแล้วก็ให้คะแนนร้านค้าพเนจรนี้เท่าไหร่นะครับก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับคนที่คอมเมนต์แล้วก็ไม่คอมเมนต์ไม่เป็นไรนะครับขอให้รู้ว่าผมขอบคุณคุณอยู่นะคนที่คนดูอยู่นะครับประมาณนี้ต้องสำหรับกันไปก่อนพูดแหละ โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันมาเพจในสารที่สอง อะไรวะเจอกันครับผมบ๊ายบาย